สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป้าจุ๊บ ชาแนลเช่นเดิมนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ทักทายกันยามเช้าเนาะ คุยกันรอคุณยายตื่นค่ะ อยู่ท่านก็นอนอยู่ข้างหลัง ตอนนี้ตี 5ค่ะ ก็มานั่งดื่มกาแฟรอ ก็คิดถึงนะคะ ทักทายไปด้วย คิดถึงทุกคน ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงสักเท่าไหร่ เพราะงานยุ่ง ยิ่งมีวันหยุดติดกันหลายวันเนี่ย แทบจะไม่ว่างเลยค่ะ เพราะว่าลูกๆคุณหมอท่านกลับมากันเนาะ กับ คือถ้าเขาทำลูกๆของหมอเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดกันนะ ศุกร์กลับทุกวันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทำงานดีกันทุกคนนะคะ ตระกูลเนี้ย ทำงาน คนโตคุณหมอเป็นผู้พิพากษา คนรองเป็นอัยการ อัยการอยู่จังหวัดระยอง แต่เราก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรท่านหรอกนะคะ เพราะว่ามีท่านก็เตือนๆนิดหน่อยว่า ทำ YouTube อย่าพาดพิงถึงใคร ถ้าเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยง ทำเกี่ยวกับอะไรก็ให้ทำให้ตรงเป้าตรงประเด็น อันไหนที่มันเสี่ยงต่อพรบคอมก็เลี่ยงๆไปอะไรอย่างเงี้ย ท่านให้คำแนะนำมาเนาะ บางอย่างเราก็ ปรึกษา บางอย่างเราก็ไม่ได้ปรึกษาท่าน ก็เลย เลี่ยงที่จะอะไรที่มันแรงๆป้าจุ๊บก็เลยเลี่ยงที่จะ ไม่พูดถึงไม่ฟาดอะนะคะ เพราะว่ามันก็เสี่ยง ต่อตัวเราเนาะ มันกระทบถึงคนอื่นน่ะ อันนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องลุงพล ป้าแตนกันต่อนะคะ เมื่อวานเห็นคลิปน้องเมเดย์ ลุง ป้าแตน YouTube หลายๆคนเขาก็ไปถ่ายทำไปทำ เกี่ยวกับ ของเมเดย์เนาะ ช่องคุณกิเขาจะทำ เป็นอะไรเป็นสวนนะสไตล์อังกฤษ เป็นที่พักเป็นคล้ายๆป้ายอะ ป้ายชื่อยินดีต้อนรับสู่กกอกอะไรประมาณนี้เนาะ ก็สนุกเฮฮากันดีตรงนั้น ดูหลายคลิปอยู่ค่ะ แล้วก็มาจบท้ายด้วยคลิปที่ น้องเอ็มเดอร์ค่ะ ของ พูดถึง พี่ผู้หญิงที่ออกจากกกอกแล้วพี่เขาไล่ด่า พี่ก็พูดจาไม่ค่อยน่าฟัง พูดค่อนข้างจะแรง เราฟังแล้วเราก็ไม่สบายหูอ่ะ ก็เลยฟังแต่ฟังไม่จบเพราะว่าเราไม่ชอบแบบนั้น ก็เลยเลี่ยง ก็เลยกดออกค่ะ ฟังไม่จบ ขอโทษด้วยนะน้องเอ็ม ฟังให้ไม่จบ แล้วก็ไปดูคลิปของน้องนายที่เขาไปถ่ายทำสวนยางอะ เมนูกินหนังวัวแห้งอะ หนังจี่อะ บ้านเฮาเอิ้นน่ะ เอิ้นนั่น หนังแห้งเนาะ หนังแห้งจี่แม่จ้า แซ่บเด้ เนี่ย เห็นน้องนายเขากิน ที่ไทยบ้านนอกเขาเอามาย่างมาจี่ให้กินกันนะเนาะ มีหลายคนหลายช่องอยู่ ช่องเฟื่องบุญชู ช่องยายสมร ช่องน้องเสือ เนี่ย ทุกคนเฮฮาสนุกสนานธรรมชาติดี ก็ไม่มีอะไรค่ะ เช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวป้าจุ๊ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาคุณยายอาบน้ำแล้วท่านจะตื่นแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน